สูตรสมุนไพรรักษาผมหงอกผมระวงง่ายๆด้วยกระเทียมพืชสมุนไพรไทยที่ส่วนใหญ่มักนิยมนำประกอบอาหาร เนื่องจากช่วยเพิ่มรสและกลิ่นอาหารให้มีความน่ากินมากขึ้น ทำให้กระเทียมเครื่องเทศที่ขาดไม่ได้ของแม่บ้านทั่วไป ทั้งนี้หลายๆท่านอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่ากระเทียมที่ส่วนมากนำมาประกอบอาหารนั้น สามารถแก้อาการผมหงอกผมระวงได้ด้วย เนื่องจากในกระเทียมมีสรรพคุณที่สำคัญ ซึ่งช่วยในการรักษากลากเกลื้อน กำจัดสารพิษเชื้อโรคที่อยู่บริเวณหนังศีรษะ ทั้งยังช่วยแก้ปัญหาผมบาง ยาวช้าผมมีสีเทาให้กลายเป็นสีดำ ตลอดจนช่วยกระตุ้นให้เส้นผมมีการงอกใหม่ได้อีกด้วยส่วนผสมกระเทียม 3 หัว น้ำมันมะกอก 5 ช้อนโต๊ะ วิธีทำ 1. นำกระเทียมมาปอกเปลือกออก ปั่นให้ละเอียดจากนั้นนำไปผสมรวมกับน้ำมันมะกอก 2 นำส่วนผสมที่ได้ใส่ขวดปิดฝาให้แน่น ทิ้งไว้ประมาณ 2 วัน 3 เมื่อครบ 2 วันแล้วให้นำส่วนผสมที่ได้มานวลหนังศีรษะ ทิ้งไว้ 30-45 นาทีพร้อมกับนำผ้าขนหนูมาโพกบนศีรษะทิ้งไว้ จากนั้นล้างผมให้สะอาดแล้วสระผมด้วยแชมพูปกติ 4 หมักผมด้วยสูตรกระเทียมสัปดาห์ละ 2 ครั้งนานติดต่อกันประมาณ 2 เดือนช่วยให้ผมแข็งแรง ไม่ระวงล้นผมหงอกขึ้นมาก็หายไปกลายเป็นสีดำ รวมถึงผมหงอกที่ขึ้นมาใหม่ก็จะขึ้นได้ช้าลงอีกด้วย